สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของ ข้อดีข้อเสียของ Inverter แบบ 3 เฟส โดยตรง กับ การใช้ Inverter เฟสเดียว 3 ตัวมาต่อ ดัดแปลงคล้ายทำให้เป็น 3 เฟส มันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันยังไง มาพูดถึงเรื่องของข้อดี ของเรื่องของ Inverter แบบ 3 เฟสโดยตรงก่อน ถ้าดูจากรูปเราก็จะเห็นนะครับข้อดีอันแรกเลยเนี่ยก็คือ Inverter แบบ 3 เฟสโดยตรงเนี่ยคือเดินสายจากแผงโซลาร์เซลล์ไปยังเครื่อง น้อยกว่า การติดตั้งก็ใช้ตัวเดียวติดตั้งก็ได้ออกมา 3 เฟสเลย การต่ออุปกรณ์ต่างๆก็ใช้น้อยกว่า แล้วก็ต่อเข้าไปในบ้าน หรือในสำนักงานที่เป็นไฟฟ้าแบบ 3 เฟสโดยตรงก็ต่อเลยเฟส 1 เฟส 2 เฟส 3 อันนี้ชัดเจนนะครับ นี่คือข้อดี ทีนี้จะมาดูข้อเสียของการใช้ Inverter แบบ 3 เฟสแบบนี้มันมีข้อเสียอะไรบ้าง ระบบก็คือตัว Inverter แบบ 3 เฟสเนี่ย มันจะเอาไฟฟ้าเนี่ยออกไป 3 เฟสเท่าๆกัน หมายความว่าถ้า 10K เนี่ยมันก็จะออก 3K กว่าๆ 3K 3.3K 3.3K กว่าๆเท่ากัน ทีนี้ถ้าสมมุติว่าในบ้านเราเนี่ยถ้าหรือในสำนักงานเนี่ยดึงไฟทุกเฟสเนี่ยมากกว่า Inverter ผลิต อย่างเนี้ยมันก็จ่ายออกไป 3.3K เต็มเลย นะครับ รวมแล้วก็ได้ 10K เต็มๆ แต่ถ้าเมื่อใดก็แล้วแต่ ในบ้านหรือในสำนักงานเนี่ย เกิดเราใช้ไฟเฟสใดเฟสหนึ่งน้อยกว่าปกติ ยกตัวอย่างเช่น เฟสหนึ่งเนี่ยเราใช้ไฟอยู่แค่ 1,000 วัตต์ หรือ 1K แต่เฟส 2 กับเฟส 3 เนี่ยเราใช้ 5K 10K ก็ตามที ตัว Inverter มันจะ ผลิตกระแสออกมา เท่ากันก็คือ 1K เท่ากับตัวน้อยที่สุด ถึงแม้ว่าเฟสอื่นจะผลิตจะใช้ไฟมากกว่าก็ตาม นี่คือข้อเสีย ในกรณีที่เอาไปใช้งานกับในบ้านที่ดึงกระแสน้อยเนี่ยมันจะเฟสอีกเฟสหนึ่งจะน้อยทันทีเลย ทุกเฟสจะน้อยเหมือนกันหมด ฉะนั้น ถ้าเอาไปใช้งาน ถ้าเอามิเตอร์เอา Inverter ไปใช้แบบ3เฟสโดยตรงไปใช้งานเนี่ยท่านจะต้องแน่ใจว่าในบ้านหรือในสำนักงานของท่านเนี่ยกระแสจะต้องมากกว่า ตัว Inverter ที่ผลิต มันจึงจะใช้กระแสได้ทั้งหมด ถ้ามันตัวใดตัวหนึ่ง หรือเฟสใดเฟสหนึ่งเนี่ยผลิตหรือกินกระแสหรือโหลดน้อยกว่าเนี่ยมันจะผลิตเท่ากับตัวน้อยสุด อันนี้คือข้อเสียนะ วันนี้ก็เข้ามาดู ฉะนั้น ในกรณีที่บ้านหรือที่สำนักงานของท่านเนี่ยใช้ไฟสูงต่ำสูงต่ำไม่เท่ากันเนี่ยอย่างเงี้ยไม่แนะนำให้ติดเลย นะครับนี่คือข้อเสียของมันนะ ถ้า สูงต่ำสูงต่ำในบ้านเนี่ยเกิดกระแสน้อยกระแสมากเนี่ยไปให้เป็นอิสระเนี่ยควรจะติดแบบนี้มากกว่าก็คือแยกเป็นอิสระก็คือติดเป็นทีละตัวทีละตัว ยกตัวอย่างเช่น 3.3K 3.3K 1 เฟส 3.3K 1 เฟสรวมแล้วก็จะได้10ประมาณ 10K เหมือนกันนะคือเท่ากัน ข้อเสียก็คือว่าเราจะต้องเดินสายเนี่ยเยอะแล้วติดตัวเนี่ยมากใช้อุปกรณ์เยอะกว่า แต่มันอิสระในการทำงาน ข้อดีก็คือว่าถ้าเฟสใดเฟสหนึ่งกินน้อยยกตัวอย่างเหมือนกันเลยเมื่อกี้เนี่ยคือสมมุติเฟสหนึ่งเนี่ยนะครับกินแค่ 1K แล้วกันเฟส2กิน 5K 10K ก็แล้วแต่เฟส1เฟส2กับเฟส3มันก็ทำงานตามปกติของมัน มันจะไม่ไปลดกำลังผลิตส่วนเฟส1เนี่ยนะครับแน่นอนมันกิน 1K แต่ตัวมันผลิตได้ 3K ตัวมันก็จะผลิตน้อยลงก็คือแค่ 1K แต่ส่วนตัวอื่นก็จะผลิตเหมือนเดิมตามปกติ ฉะนั้น ท่านต้องเลือกใช้นะครับในกรณีที่ช่างติดตั้งนะครับแนะนำให้ลูกค้าหรือคนขายแนะนำให้ลูกค้าเนี่ยต้องถามลูกค้าว่าลูกค้าที่บ้านเนี่ยใช้ไฟสม่ำเสมอตลอดเวลาหรือใช้ไฟสูงต่ำสูงต่ำในบางเฟสฉะนั้นถ้าใช้ไฟสูงต่ำสูงต่ำในบางเฟสท่านต้องแนะนำเป็นรุ่น single phase และติดแยกเป็น3ตัว แต่ถ้าใช้ไฟเป็นแบบสม่ำเสมอแล้วก็แน่ใจว่าเขาใช้ไฟมากกว่าแน่ๆไอ้อย่างเงี้ยติด3เฟส ได้ผลกว่าเพราะการเดินสายน้อยกว่าอุปกรณ์ต่างๆน้อยกว่านะครับไปเจอกันคลิปหน้าครับ